ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งแล้วก็เดี๋ยวจะถามราคาคุณแม่ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักขนาดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ลงก่อน อันนี้ทำไว้เมื่อวาน แต่ว่ายังไม่ได้ซีลเนาะ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้ตาชั่งฝั่งนี้ตรงเนาะ
จ้ะ
นี่ฝั่งนี้ตรง ตัวนี้
นี่อัน
นะครับคุณแม่ ตัวนี้น้ำหนักนี่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ ท่านผู้ชมดูนะครับ เราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ซีลปากถุงแล้วก็ใส่ด้วยกล่องโฟม แล้วก็น้ำหนักตัวนี้ น้ำหนักเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ น้ำหนักแม่7 ขีดครับ7 ขีดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ ต้นหยวกนะครับเนาะจากต้นครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแผง ที่เราวางขายหนูนาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ เป็นแผงของ คุณแม่ AB นะครับนี่อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมได้เดินทางมาที่บ้านหนองเข็มนะครับ ตำบลนาทับไฮอำเภอรัตนวาปีนะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ ทางทีมงานเนี่ยได้ บอกกับผมว่าได้ทำหนูเนื้อแปรรูปจำหน่ายนะครับ ก็เลย ได้เดินทางมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ว่าทางทีมงานเนี่ยเขาได้แปรรูปยังไงนะครับ ผมได้ยินข่าวว่าทางทีมงานเนี่ยทำเป็นเมนูกับข้าวนะครับ ทำเป็นหนูเนื้อสดเนี่ยลงจำหน่ายกับตลาดในชุมชนด้วยนะครับ เป็นตลาดนัดหรือว่าเป็นตลาดแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังช่วงเช้าอยู่นะครับ ประมาณตอนนี้เวลาก็ประมาณ8 โมง 9 โมงนะครับ ก็กำลังเตรียมของเตรียมอะไรอยู่นะครับ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นี่เห็นสับหยวกกล้วยอยู่นะครับ เดี๋ยว <laughs> เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับ ทางทีมงานก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเชิญข้างในครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังจับหนูอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ เตรียมตัวจับหนูอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ หนูที่เตรียม ที่จะทำหนูเนื้อในวันนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นหนู ยังไงครับพวกนี้
<chuckles> หนู พ่อพันธุ์จ้ะ
อ๋อ เป็นชุดพ่อพันธุ์เนาะ
จ้ะ
อ๋อ อันนี้ ครับ นี่นะครับ แล้วก็หนูที่เราจะทำเนื้อก็คือ ตรงไหนครับ
ตรงบ่อนี้ค่ะ
หมอนี้เนาะ นี่เราจับมารวมกันไว้แล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ วันนี้เราจะทำแค่นี้ก่อนเนาะ
จ้ะ
2 4 6 มีทำไว้แล้วไหมครับ
มี3ตัว
มี3ตัวเนาะ ก็เราจะทำ2 4 6 ตัว 7 8 9 9 ตัว
จ้ะ
อันนี้แบ่งเป็นห่อหมกด้วยไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็จะทำเป็นห่อหมกด้วย แล้วก็ทำเป็นตัวที่ชำแหละแล้ว
จ้ะ
ก็ไปจำหน่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ กำลังถอนขนอยู่
จากไม่มันใส่หมดแล้วเป็นหยัง
พ่อครับเทคนิคการถอนขนนี่ เฮาถอนขนจังไดครับ มีเทคนิคพิเศษอิหยังบ่ครับ การถอนขนหนูนา
ถอนขนกะ บ่ให้น้ำมันร้อนจัด
บ่ให้น้ำร้อนจัดเนาะ
น้ำพอดีๆกะ พออุ่นพอดีจุ่ม
ครับ
มันสิถอนง่ายกว่ากัน
อ๋อ
ถ้าน้ำร้อนจัดหนังสิเลิก
อ๋อ ครับ
ถอนยาก
นี่คือการถอนขนหนูนานะครับท่านผู้ชม มันก็จะลูบออกง่ายๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ลูกออก
มันจะถอนไม่ยาก อันนี้ก็
ใกล้แล้ว
ใกล้ละ
เอาเดี๋ยวเอามาสิล้างมาลองเบิ่งแต่ละโต
ลองให้คุณพ่อตรวจสอบคุณภาพก่อน อันนี้ได้ยังพ่อ ลดอีกไหมครับ อีกนิดนึงไหมครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลนอันต่อไป เดี๋ยวให้คุณพ่อ
เดี๋ยวล้าง
ให้คุณพ่อล้างแล้วก็ขัดตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลนตัว
เดี๋ยว
ขัดใบตะไคร้เนาะ ดับกลิ่นคาวใช่ไหมพ่อ
ดับกลิ่นคาวมันจะหอม
อ๋อ แล้วจะหอมด้วยนะครับ นี่ ล้างออกงี้มันก็โอเคนะผมว่า
ขัดเขาก็ดึงออกหม่องใดมันบ่หล่อน
อ๋อ นี่นะครับ
นี่เด้ ขาว ขัดขนอ่อนมัน หล่อน แดนบ่ออกเขาก็ดึงออกแล้วสิ
ครับ อ๋อ เก็บรายละเอียดนะพ่อเนาะ
เป็นคนนั่นมันเป็นหยัง หล่อน
ทำช่วยกันนะครับท่านผู้ชมเราจะได้รีบไปขาย <laughs> ไปดูว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้
มันแน่แล้วมือนี้ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่
อันเอาตัวน้อยไปก็ถามหาตัวใหญ่อีกแล้ว
<laughs> เป็นเรื่องปกติครับพ่อลูกค้า มีตัวเล็กอยากได้ตัวใหญ่ มีตัวใหญ่อยากได้ตัวเล็กนะ
บางคนอย่างไรจะโตเป็นโลเลย
เออใช่ใช่พ่อจริง
เนื้อมันหลายเนาะตัวใหญ่เนาะ
ครับใช่ครับ บางคนตีได้พอมานี่กระดูกแข็งผัดวะ
อันนี้ก็ บางคนว่าดูกอ่อนเด้เขาไปลองกินเบิ่งแล้ว
แม่นป่ะครับตัวใหญ่เนี่ยป่ะครับ
เพราะ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แต่กระดูกอ่อน
บ่คือหนูนาหนูในป่านะ
ครับ
ดูกมันอ่อนกว่ากันอยู่
ครับ
มันบ่มีกลิ่นคือหนูป่านะ
อ๋อครับ
บางคนเขามักมองนี่ที่มันบ่มีกลิ่นนะ
ครับ ครับ
หนูเลี้ยงเนาะมันกินสะอาดกว่ากัน
ครับ คุณแม่ทำเสร็จแล้ว ห่อหมกเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดู ห่อหมกหนูนานะครับที่คุณแม่ได้ทำแล้วก็เอามาใส่ซึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ซึ้งนะครับผมซึ้งเลยตอนนี้ <laughs> ซึ้งแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ้งแล้วตอนนี้ซึ้งแล้ว เรามาดูนะฮะว่าเป็นยังไงหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่สุกเพิ่งขึ้นเตานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประมาณกี่นาทีครับแม่ตรงนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงแล้วก็ขอชิมสักหมกได้ไหมครับได้นะ <laughs> 20 บาทนะท่านผู้ชม1หมก20 บาท เดี๋ยวเราขอกินฟรี <laughs> โอเคครับแล้ว1ตัว นี่นะครับภาพสวยไหมนะ ท่านผู้ชมครับเสร็จแล้ว1ตัวนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับนี่เลยเสร็จแล้วนะครับแบบนี้ไอ้ที่เห็นตรงนี้ก็คือขนมันออกหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันเพียงแต่มันเป็น รอยของขนอ่อนนะครับนี่ขนมันออกหมดแล้วนะครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราชำแหละแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ทำเสร็จตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูว่าที่เหลือจะหน้าตาเป็นยังไงทำเสร็จแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวรอทำเสร็จนะช่วยกันตอนนี้ลุมเลยครับตอนนี้กำลังลุมอยู่ <laughs> ลุมช่วยกัน ท่านผู้ชมครับตอนนี้หนูเนื้อของเรานะครับได้ทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ ซีลปากถุงเรียบร้อย <laughs> นะครับก็อันนี้นี่นะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่นะครับเดี๋ยวผมจะชั่งแล้วก็เดี๋ยวจะถามราคาคุณแม่ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับน้ำหนักขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ลงก่อนอันนี้ทำไว้เมื่อวาน แต่ว่ายังไม่ได้ซีลเนาะ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้ตาชั่งฝั่งนี้ตรงเนาะ
จ้ะ
นี่ฝั่งนี้ตรง
มีอัน
ตัวนี้นะครับคุณแม่ตัวนี้น้ำหนักนี่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ ท่านผู้ชมดูนะครับเราทำแบบนี้นะครับแล้วก็ซีลปากถุงแล้วก็ใส่ด้วยกล่องโฟมแล้วก็น้ำหนักตัวนี้ น้ำหนักเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ น้ำหนักแม่7ขีดครับ7ขีดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
180
180ครับท่านผู้ชมซื้อไม่ซื้อครับ CF เลยครับ CF เลย FC CF ได้เลยครับ FC นะครับตอนนี้180 170นะครับ
180
180 บาทนะครับท่านผู้ชม7ขีดทำแล้วนะครับราคาถูกนะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นี่นะครับ ตัวนี้เขียนไว้เลยไหมครับเนี่ย
จ้ะ
แล้วก็ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับตัวนี้น้ำหนัก ท่านผู้ชมดูนะครับทำแล้ว นี่ก็7ขีดอีกเหมือนกัน7ขีดกว่าแถมให้เขานะแม่เนาะ180เนาะตัวนี้ก็180นะครับตัวนี้180
จ้ะ
2ตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็180ตัวที่3นะครับตัวที่3นะครับนี่นะครับ ปึ๊บ7ขีดอีกเหมือนเดิม180ท่านผู้ชม180 8ขีดหมดเลยแม่ท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเราทำทั้งหมดกี่ตัวนะแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัว
9 ตัว
9ตัวเดี๋ยวกี่โมงนะแม่เราจะไปตลาดกัน
บ่ายโมงกว่าๆ
บ่ายโมงท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปตลาดกันนะครับเราจะเอาหนูที่เราทำตรงนี้นะครับเป็นหนูสดนะครับไปวางขายที่เป็นตลาดนัดชุมชนใช่ไหมครับ
จ้ะ
เป็นตลาดนัดชุมชนนะครับเดี๋ยวเราจะไปวางขายที่ตลาดกันแล้วดูว่า
ตลาดนัดชุมชน
เราจะไปขายกี่ชั่วโมงถึงจะหมดหรือจะไม่ได้ขายต้องติดตามชมนะ <laughs> นะเดี๋ยวเราจะไปชมกันที่ตลาดนะครับเดี๋ยวเราแพ็คเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตลาดกันครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีห่อหมกไปด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ห่อหมกไม่รู้สุกหรือยังตอนนี้นะเดี๋ยวไปดูห่อหมกกันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ตัวห่อหมกนะครับนี่ห่อหมกหนูนานะครับของเรา เสร็จแล้วเรียบร้อย สวยๆเลย นะครับ ต้องให้ คนทำกินก่อนนะฮะ <laughs> ให้คนทำกินก่อนนะเดี๋ยวนี้แกะออกมาแล้วนะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะมาโซ้ยกันในลักษณะนี้ก็คือ เราให้คนทำเนี่ย ชิมก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> คนทำบอกว่ากินได้นะครับเราก็เลยลุยกันเลยนะครับมีคนทำแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นเมนูผัดเผ็ดหนูนานะครับอ๋อก็ชิมแล้วอร่อยมากครับ ก็กินอิ่มหมดทุกคนแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลงตลาดกันนะครับจะไป ตลาดอะไรนะครับเนี่ย
ตลาดบ้านหนองยอง
ตลาดบ้าน
บ้านหนองยอง
หนองยองนะครับตลาดบ้านหนองยองนะครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน ครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จน่าจะบ่าย 2บ่าย 3นะครับเดี๋ยวเราไปกัน โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับได้เดินทางมาที่ตลาดยังแม่ตลาดนี้ครับ
ตลาดบ้านหนองยองจ้ะตำบลหนองยอง
ต ลาดบ้านหนองยองตำบลหนองยองนะครับ
จ้ะอำเภอปากคาด
ก็ วันนี้เราทำหนูเนื้อนะครับจาก วันนี้เราทำมากี่ตัวแม่
9 ตัว
9 ตัวนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เพิ่งมาลงเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยยังไม่ได้ขายเลย นะ <laughs> ครับ
<laughs>
เอาแม่เบิ้งหนูป่ะครับ
ยังบ่มีลูกค้า <laughs>
เบิ้งหนูป่ะ
ยังบ่มีคนมาย่างตลาด
ยังไม่มีคนมาเดินนะครับเพราะตอนนี้เวลาก็ประมาณโอ้โหแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับประมาณบ่าย 2นะครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยว
บ่ายสอง
วางพันหนูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปแอบดูนะครับว่า9 ตัวแม่เคยมาขายหรือยังครับตรงนี้
เคย
เคยมาขายแล้วแม่เคย
แผงโน้น <laughs>
แต่ไม่ใช่แผงตรงนี้เนาะตรงนี้ตั้งวันแรกเลยที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำหนูมา9
จ้าแผงโน้น จ้า
ตัวจากตรงนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะครับเรามาดูกันว่า
จ้า
เราจะขายกันกี่ชั่วโมงถึงจะหมด9 ตัวนะครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับห่อหมกนะครับท่านผู้ชมห่อหมกหนูนานะครับตัวนี้นะครับห่อหมกหนูนาแล้วก็เป็นหนูนาที่ทำชำแหละมาแล้วนี่นะครับมีหลายราคานะครับ วันนี้ มี150 บาทนะครับนี่นะครับแล้วก็180 บาทนะครับวันนี้ทำมาตัวใหญ่นะครับ180 บาทนะครับนี่นะครับสำหรับหนูนาที่เราทำมานะครับเดี๋ยว วันนี้ เดี๋ยวผมจะไปนั่งแอบดูตรงนู้นนะจอดรถดูตรงนู้นแล้วก็จะดูคุณแม่ขายว่าวันนี้เราจะขายหมดกี่ชั่วโมงถึงจะหมดนะครับ
จ้า
ถ้าไม่หมดก็เราจะอยู่ตรงนี้แหละจนค่ำครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณแม่ขายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเดินเลาะ <laughs> เดินเลาะแล้วก็เดี๋ยวมาแอบดูเรื่อยๆแต่ว่าคุณแม่ผมแอบฟังแม่ตลอดนะ
จ้า
เพราะว่าผมติดไมค์เอาไว้ ผมแอบฟังตลอดอยู่นะ <laughs> อย่าว่าพื้นกันเด้อ
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราให้คุณแม่ขายของตรงนี้เราจะไม่รบกวนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูอยู่ห่างเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีลูกค้าหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆมาชมร้านของเรานะครับ
จ้า
ว่าจะขายได้ไหมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่า
<laughs>
ถ้าเลี้ยงจริงทำจริงแล้วเนี่ยจะขายได้ไหมนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ จ้าจ้า
ขายดีไหมครับคุณแม่
<laughs> กำลังอันนั้น
กำลังมาเปล่า
จ้ากำลังมา
ขายกำลังมาเนาะ
ออก3 ตัวเมื่อกี้
ออกไป3 ตัวแล้วนะครับ
จ้า
ขายไป3 ตัวแล้วทำมา9 ตัวครับท่านผู้ชมตอนนี้คนกำลังเริ่มเดินนะแม่เนาะ
จ้าคนกำลังมา
ครับคนกำลังเริ่มเดินคนกำลังมานะ
หนูจ้า หมกก็มีหมกหนูจ้ะหมกหนูใส่หยวกหมกละ20 บาท
ครับ
ที่อันนี้ AB คู่แฝด <chuckles> ขอบคุณค่ะจ้ะ <chuckles> ไปเบิ่งโลดไปเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้ ไปศึกษาไปเบิ่งวิธีเบิ่งหยังก็ได้
คุณแม่หมดหรือยังครับ
หมก <chuckles> หมดแต่หมกจ้ะ
หมดแต่หมกเนาะ
จ้ะเหลือแต่เป็นโตบัดนี้
เหลือเป็นตัวนะครับตอนนี้4
จ้ะ
โมงกว่าแล้วแม่ 16 นาฬิกาเรามากันตั้งแต่บ่าย 2เนาะแต่ว่าบ่าย
จ้ะ
2ไม่มีคนเดินเนาะ
จ้ะ <chuckles> จะมีคนตอนบ่าย 3 โมงกว่าๆจ้ะ
<laughs> มีคนตอนบ่าย 3นะครับแต่ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงนะครับก็เหลือแค่4ตัวห่อหมกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปทำอย่างอื่นมาขายด้วยแม่ <laughs> บางคนก็ ขี้เกียจทำอะเนาะ
จ้ะ
มักซื้อแบบสำเร็จไปกินเลยเนาะ
แม่น
ห่อหมกนี่หมดเร็วนะครับแต่ว่าเป็นตัวมันก็เหมือนแพงนะบางคนอยากกินน้อยๆนะแม่เนาะ
ผัด จ้ะ
เดี๋ยวทำอ่อมหนูมาขายด้วย <laughs> มัดเป็นถุง
<chuckles> มัดเป็นถุงเป็นถุง <chuckles>
<laughs> มัดเป็นถุงมาขายเลยเนาะต่อไปเหลือ4ตัวท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา มารอดูต่อว่าเราจะขายหมดกันตอนกี่โมงนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าผมจะมาค่อยๆมาแอบถ่ายเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้ามาตั้งกล้องนี่เดี๋ยวคนไม่กล้าเข้า <laughs> เหลือแค่4ตัวนะครับโอเค คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
กะเหลือตัวเดียว <chuckles> ตัวเดียวสุดท้าย
เหลือตัวเดียว ตัวเดียวสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่
ใครจะเป็นผู้โชคดี <chuckles>
สุดท้ายแล้วแล้วก็ห่อหมกเราก็หมดไปนานแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่หนูนาครับหนูนาหนูเลี้ยงหนูนาตัวสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลานะครับ5 โมงเย็นแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ 5 โมงนิดๆจ้ะ
ก็ตอนนี้ขายหมดเรียบร้อยแล้ว9ตัว ทั้งห่อหมดห่อหมกนี่หมดก่อน <laughs> ห่อหมกนี่หมดไปนานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับถ้าอยากจะบริโภคหนูนะเป็นหนูตัวเป็นหนูตัวทำแล้วนะครับติดต่อ
ค่ะ
inbox เข้ามาหาคุณแม่ AB ได้ที่ตรงไหนครับแม่ ช่องทางไหนบ้างครับ
ทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
เบอร์โทรเนาะเบอร์โทรครับคุณแม่
0883125637ค่ะ
ครับผมแล้วก็ Facebook ครับคุณแม่
เฟซบุ๊กหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาหนองคายจ้ะ
ครับ ครับผมก็ inbox เข้ามาคุยกันเนาะหรือว่าถ้าอยากจะเลี้ยงหนูก็เข้ามาศึกษาดูงานที่ฟาร์มได้นะครับเนาะพิกัดของฟาร์มของเราอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะดูฟรี บ้านหนองเค็มค่ะตำบลนาทับไฮอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ครับ ครับ ครับผมก็แล้วก็พิกัดตลาดนัดตรงนี้เผื่อมีลูกค้าอยู่แถวๆนี้ที่เห็นคลิปวิดีโออยู่บริเวณใกล้ๆเคียงกันอยากจะมาอุดหนุนครับตลาดตรงนี้ที่ไหนครับแม่
ค่ะ ตลาดนัดตำบลหนองยองจ้ะอำเภอปากคาด
อ๋อ ครับมีทุกๆวันพุธ เนาะ
ทุกๆวันพุธค่ะ
เราก็จะมาเจอกันที่ทุกๆวันพุธนะแม่เนาะอาจจะบางวันอ่ะมีน้อยมีมากก็ว่ากันไปนะครับมาเร็วก็ได้ก่อนนะครับบางทีมาช้าก็อาจจะไม่ได้อย่างวันนี้ก็หมดเร็วหน่อยนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับผมก็อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครไว้ด้วยครับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้ว <laughs> ก็เราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเดินเลาะตลาดนัดอีกหน่อยแล้วก็กลับบ้านนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่เอบีนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งมื้อเที่ยงด้วยนะครับสำหรับกับข้าวมื้อเที่ยงแล้วก็มิตรภาพดีๆของการเลี้ยงหนูนะครับก็จะมีผมจะเดินทางไปถ่ายทำคลิปแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับสาขาหลักแล้วก็คุณแม่ AB ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาจังหวัดหนองคายต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 